วีซ่าประเภทนี้ทำงานไม่ได้นะคะ นั่นก็คือประเภทของ C3 นะคะ C3 ไปเที่ยวเองไปเยี่ยมญาติเยี่ยมแฟนเหล่านี้ทำงานไม่ได้นะคะ ถ้าไปเจอในสถานที่ทำงานถูกตม.จับได้เหมือนเดิมนะคะ อีกประเภทหนึ่งก็คือประเภทของวีซ่าที่เรียกว่า G1 นะคะ G1 นะคะ เป็นประเภทของวีซ่าลี้ภัย ประเภทแบบเนี้ยถ้าเจอในที่ทำงานก็ผิดกฎหมายนะคะ เขาอนุญาตแค่ให้อยู่ในเกาหลีนะคะอีกประเภทต่อไปอันที่จริงแล้วหลายประเภทมากนะคะที่ไม่ได้ถูกอนุญาตให้ทำงานนะคะ ประเภทของ F ต่างๆ ในเรื่องของวีซ่าติดตามนะคะ ประเภทเหล่านี้ก็ต้องตรวจสอบดีๆนะคะ ว่ามันไม่สามารถที่จะทำงานได้นะคะ ถ้าไปเจอในสถานที่ทำงานถูกจับได้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็อีกประเภทนะคะ มาดามก็จะบอกว่าเป็นวีซ่าประเภทของวีซ่านักเรียนค่ะ วีซ่านักเรียนเนี่ย ประเภทของ D4 มาดามจะบอกว่าวีซ่านักเรียนเนี่ยบางประเภทจะถูกอนุญาตให้ทำงานได้ แต่โดยทั่วไปแล้วนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้ว การขออนุญาตให้ทำงานแบบถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยเขาจะต้องออกหนังสือนะคะ เช่นเขาได้วีซ่านักเรียนแล้วเนี่ยเขาจะต้องไปออกหนังสือ ขออนุญาตกับตม.เขตเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยได้ทำงานอยู่ในเกาหลีต้องได้รับใบอนุญาตก่อนการติดต่อในเรื่องของการขอทำงานที่ในเกาหลีนั้น ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ทางเจ้านายนะคะหรือนายจ้างเนี่ยจะต้องมีการจ่ายค่าประกันอะไรต่างๆ ให้ดังนั้นหลายประเภทนะคะ หลายคนแล้วกันเนาะอย่างเช่นน้องๆเขามาแชร์เนี่ยเขาบอกว่าบางทีเนี่ยก็คือทำงานแบบที่ไม่ขอวีซ่าประมาณแบบนั้นนะคะเหมือนกับว่าเราแอบทำงาน สมมติแอบทำงาน เช่นถ้าไปเจอนะคะ คือแบบโดยทั่วไปเนี่ยมันก็ไม่ใช่ที่จะไปตรวจกันบ่อยขนาดนั้น แต่เอาเป็นว่า สามารถที่จะทำงานได้แบบแอบแบบนี้นะคะ ประเภทของ C3 ประเภทของ F วีซ่าต่างๆ ประเภท G หรือประเภทของวีซ่านักเรียนเองก็เถอะนะคะ คือถ้าเกิดว่าไม่ตรวจเจอเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราแอบทำงานได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ตรวจเจอแจ็คพอตขึ้นมาแบบนี้ก็เรียกว่าผิดกฎหมายถูกตม.จับได้เหมือนกันนะคะ ถือว่ามีความผิดนะคะ ยกเว้นนะคะ ยกเว้นประเภทของนักเรียนเนี่ยต้องได้รับอนุญาตก่อนนะคะ อย่างที่มาดามเล่านะคะ แล้วก็ประเภทอะไรอีกอ่ะ เอาเป็นว่ามาดามจะสรุปนะคะ วีซ่าที่จะทำงานได้นั้น โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะมาดามก็ต้องบอกว่าประเภทของวีซ่าแต่งงาน ประเภทของ F6 อะไรต่างๆ แบบนี้มันค่อนข้างที่จะดีหลายอย่างเลยดังนั้น ใครที่อยากที่จะทำงานในเกาหลีได้นะคะ โดยที่คุณไม่ใช่ประเภทของวีทำงานโดยตรงประเภทแบบสอบมาทำงานกับกรมแรงงาน อันนั้นน่ะมันทำงานได้อยู่แล้วเนาะแต่ถ้าเป็นประเภทอื่นที่อยากที่จะทำงานเนี่ยก็ต้องเป็นวีซ่าประเภทวีซ่าแต่งงานนะคะ ดังนั้นก็ไปหาสามีเกาหลีไปหาภรรยาเกาหลีกันนะคะ หรือว่ามีวีซ่าอะไรอีกที่มาดามนึกไม่ออกเอาเป็นว่าอันนี้เท่าที่มาดามนึกออกนะคะ ถ้านึกออกตัวไหนอีกเดี๋ยวจะมาทำคลิปแชร์กันนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ